สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ มาพบกับ ผมดำนะคะ ไปย้อมกลับมาแล้วนะคะ เพราะว่าโรงเรียนจะเปิดแล้วเปิดวันที่ สิบห้า พฤษภานี้นะคะ โอเคค่ะ ก็วันนี้นะคะ เราจะมาขายสกูชี่กันนะคะ ก็นี่นะคะเป็นสกูชี่ card ball นะคะ จะมี ห้า แบบ ห้า ลายแล้วแล้วแบบร้านเราขายถูกมากๆนะคะ แล้วก็ราคาส่งเนี่ยราคาปกติเลยนะคะ ก็คือลงทะเบียน สามสิบ อี เอ็ม เอส ห้าสิบ นะคะ แล้วก็สกูชี่ตัวนี้นะคะ ลูกละ เก้าสิบ บาทเท่านั้นไม่ถึงหลักร้อยด้วยนะ ก็ช่วยกันอุดหนุนหน่อยนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันเลยนะคะ ว่ามีแบบไหนกันบ้าง มันอาจจะมีตำหนิตรงแพ็กเกจนิดนึงนะ แล้วก็ใครที่สนใจชิ้นไหนนะคะ ให้แอด ไอ ดี ไลน์ตรงชื่อคลิป แต่ว่าถ้าไม่เห็น ไอ ดี ไลน์ตรงชื่อคลิปแปลว่าของหมดแล้วนะคะ เราจะลบ ไอ ดี ไลน์ตรงชื่อคลิปนะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันเลยนะคะ อย่างแรกนะคะจะเป็นสกูชี่ลูกลับบี้หรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจนะคะ สภาพแพ็กเกจก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ชิ้นนี้จะนุ่มสุดแล้วนะคะ แล้วก็สภาพดีด้วยนะ มันสภาพดีทุกชิ้นเลยนะคะ นี่นะคะ ลูกละ เก้าสิบ บาทเท่านั้น ต่อไปนะคะจะเป็นลูกบอลนะคะ สภาพแพ็กเกจเป็นแบบนี้นะคะ ราคาลูกละ เก้าสิบ บาทเท่านั้นนะคะ ถ้าไม่โฟกัสขออภัยด้วย นี่นะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นลูก ลูก ลูกกอล์ฟหรือเปล่านะคะ เพราะว่าเห็นมันเป็นแบบตะปุ่มตะป่ำเหมือนลูก ลูกกอล์ฟเนาะ สภาพแพ็กเกจแบบนี้นะคะ ราคา เก้าสิบ บาทเท่านั้นนะคะ สโลมาชิ้นนี้เนื้อแน่นที่สุดแล้วนะ ใครสนใจชิ้นไหนแคปภาพมาเลยนะคะ ต่อไปนะคะเป็นลูก กอล์ฟนะคะ เอ้ยไม่ใช่ <laughs> เป็นลูกเทนนิส นี่เห็นมันเป็นแบบสีเขียวน่าจะเป็นลูกเทนนิส ถ้าเราพูดชิ้นไหน พูดชื่อชิ้นไหนผิดก็ต้องขออภัยด้วยจริงๆนะ นี่นะคะ สภาพแพ็กเกจ สโล ต่อไปนะคะ ลูกสุดท้ายแล้ว ลูกสุดท้ายนี้เราไม่รู้นะคะว่าคือลูกอะไรนะ สภาพแพ็กเกจเป็นแบบนี้นะคะ ลูกละ เก้าสิบ บาทเท่านั้นนะคะ ยังไม่รวมส่งทุกชิ้นเลยนะ นี่นะคะ นี่นะคะ ก็ฝากอุดหนุนกันด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย